วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระเบิดควันกับกระสุนควันนะครับ หรือ Smoke screen นั่นเอง คืออันนี้ก็มีคนหลายคนแต่คนถามว่าเฮ้ยพี่มันมีผลอย่างไรแล้วมันสามารถสร้าง damage ได้ไหม ก็ต้องขอตอบแบบว่าหนึ่งก็คือมันสามารถทำให้แบบว่าสามารถอำพรางทั้งเราและศัตรูได้นะครับ คือแบบว่าทำให้ศัตรูไม่เห็นเรา ก็ไม่สามารถทำให้เราเห็น ศัตรูได้เช่นกันนะครับ ก็คือมันเอาสับหลบหลีกหรือเอาไว้สับอำพรางตัวเองนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเกมนี้มันมี2ระบบนั่นคือระบบกระสุนควันกับระเบิดควัน ระบบระเบิดควันนี้จำเป็นที่ต้องไปติดตั้งนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ controls นะครับ อยู่ที่ Tank controls แล้วก็ดูที่ weaponry นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงคำว่า smoke screen นะครับผม นี่ อันนี้แล้วแต่พวกคุณว่าคุณจะตั้งเป็นแนวไหนนะครับ จะตั้งปุ่มไหนก็แล้วแต่พวกคุณ นะครับ แต่ผมใช้ Lab Control G นะครับ พวกกระสุนควันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับสัญลักษณ์ประมาณนี้อยู่นี่นะครับ ส่วนระเบิดควันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ แบบนี้นะครับผม จะมีขึ้นแบบนี้ให้ ก็แยกให้ออกแล้วกันนะครับ แต่ว่าบางคันมันก็มีทั้งสองระบบด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กันไป แต่ถามว่าอันไหนสะดวกกว่ากัน ผมว่ารู้สึกจะเป็นระเบิดควันจะสะดวกกว่านะครับ คืออย่างน้อยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องบอกว่า เฮ้ย กูต้องสลับเปลี่ยนกระสุนอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้กระสุนควันก็คือกระสุนนะครับ คุณต้องจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนกระสุนเพื่อให้ใช้มันได้ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันได้นะครับผม ขอใช้แบบกระสุนควันกันก่อนแล้วกัน ข้อดีของระบบแบบนี้ก็คือไอ้ข้อดีของกระสุนควันก็คือมันสามารถที่จะยิงไปในระยะไกลได้นะครับผม โอเค ขอเคลียร์กระสุนนี้ก่อนนะ โดยที่ระบบระเบิดควันนี้มันจะใช้ได้แค่อารมณ์ว่ารอบๆแค่รอบๆตัวเรานะครับ ไม่เกินไม่เพียงไม่กี่เมตร แต่ว่าในขณะที่กระสุนควันจะยิงได้ในระยะไกลนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูผลของกระสุนนะครับผม คุณเห็นรถถังคันนี้ป่ะ T26 นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ นี่คือเอฟเฟกต์ของระเบิดควัน คือต่อให้เป็นอยู่ในโหมด arcade นะคุณก็สามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของม่านควันนี้ได้นะครับ แม้กระทั่งไอ้กากบาทสีขาวที่คุณเห็นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเฮ้ยเราเล็งอะไรอยู่นะครับผม ก็ถือว่าทำมาได้ดี แต่ว่าพอหมดสิ้นฤทธิ์ ระเบิดควันมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลของมัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับศัตรูก็ไม่สามารถที่จะเห็นเราได้เช่นกัน แต่ว่าคุณสามารถที่จะยิงสุ่มๆได้นะครับ เนี่ยครับยิงสุ่มๆออกยังยิงออกไปได้นะครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่าคุณต้องรู้ว่าเอ้ยศัตรูอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างนี้ แต่ถามว่ามันมีแบบว่าเฮ้ยพี่มันสามารถที่จะสร้าง damage อะไรหรือเปล่านะครับ คุณดูแล้วกันอ่ะ ขนาดT26มันยังยิงไม่เข้าอ่ะ เนี่ยนะครับ คือเอางี้ดีกว่าครับ มันใช้สับอำพรางตัวเองเอาไว้ง่ายดีกว่านะครับอำพรางศัตรูหรือว่าหลีกเลี่ยง พิธีการแบบว่าทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเราอะไรถึงนี้นะครับอำพรางตัวเองอำพรางศัตรู ไม่เห็นเราอะไรถึงนี้นะครับ ไปต่อไปก็คือระเบิดควันนะครับ ระเบิดควันนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเฮ้ยยิงขึ้นมาจาก launcher จากนั้นก็จะระเบิดอยู่รอบๆตัวเรา ขึ้นอยู่กับรู ขึ้นอยู่กับรูที่มันมีนะครับ อย่าง A13 MK1 นี้นะครับ คุณเห็นรูนี้ป่ะเนี่ยนะครับ เป็น launcher ของมัน แต่เอฟเฟกต์เท่ากันนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยมันจะโหลดกระสุนโหลดระเบิดเนี่ยค่อนข้างจะนานกว่า ของ กระสุนควันนะครับ นานกว่ามาก ดูนะครับ เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามันสะดวกกว่า เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นกระสุนไงครับ รถถังณตอนนี้นะครับ ที่มันมีระบบนี้ค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่า เห็นว่าทางไกจินเขาบอกว่าจะค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวกัน ก็ขอสรุปอีกรอบนึงนะครับสำหรับรถถังที่มันมีกระสุนควันนะครับจำเป็นที่ต้อง modify หรือ ระเบิดควันก็เช่นกันนะครับจำเป็นที่ต้อง modify เช่นกันถึงจะสามารถที่จะใช้ได้สองก็คือกระสุนควันนี้ คุณสามารถที่จะเลือกใช้ได้แล้วคือยังมันเหมือนกับการที่คุณเลือกใช้กระสุนนะครับ 3. ระเบิดควันคุณจำเป็นที่ต้องไปติดตั้งปุ่มที่ Control Tank Control ที่ Weaponry ตรงนี้นะครับ Smoke Screen ตรงนี้ จะตั้งปุ่มไหนก็แล้วแต่ผู้คุณนะครับ แล้วแต่สะดวกอะนะครับ เพราะว่าผมว่าอันเนี้ยต้องใช้บ่อย เชื่อผมเถอะมันต้องใช้บ่อย โอเคนะครับทุกท่านงั้นก็เจอกันคราวหน้าผมพระผมนายซิวนะครับ แล้วก็ขอย้ำเตือนอีกรอบนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้พวกระเบิดควันหรือว่ากระสุนควันพวกนี้ ในด่านของ Eastern Europe นะครับ อย่ายิงตรงบริเวณแถว สะพานเด็ดขาด เพราะ เนื่องจากว่ามันเหมือนแบบว่ามันไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่าเรากำลังเคลื่อนที่ ขึ้นสะพานหรือเราเคลื่อนที่ลงน้ำอยู่ <laughs> นะครับ บาปนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ที่ผมพูดเนี้ยเพราะว่าผมทำมาแล้วไง <laughs> โอเคเจอกันคราวหน้าเจอกันคราวหน้าครับผมบาย